สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคลขจีฟาร์มนะครับผมไม่ได้อัพคลิปนานเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามา เตรียมดินปลูกผักนะครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าที่ตรงนี้นะครับเป็นบ้านเช่าหลังใหม่นะครับผม นี่ บ้านก็จะอยู่ติดถนนนะครับผม จะได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานิดนึง แต่ว่านี่นะครับ ข้างบ้านนะครับก็จะ มีพื้นที่ แบบว่าโล่งๆให้สำหรับปลูกต้นไม้ปลูก ผักปลูกหญ้าปลูกอะไรพวกนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับผม ประมาณ50ตารางวาได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับผม สั่งขี้วัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ซื้อมาในราคากระสอบละ25 บาทนะครับ สั่งมา60กระสอบเลย แล้วก็ มูลวัวนี้เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่า เขาไม่ได้ ใช้สารเคมีหรือว่าโซดาไฟในการล้างคอกเลยนะครับ ก็คือปลอดภัยแน่นอนเอามาปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยรับรองก็ไม่มีสารเคมีผมก็เลยแบบโอเคจัดมาทีเดียวเลย60กระสอบนะครับผมก็เต็มรถกระบะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบถ่ายแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ ใกล้เย็นแล้วนะครับจะ6 โมงเย็นละ ก็เนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นการเตรียมดินเลยนะครับอันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่นานนะครับแล้วก็ จะต้องเตรียมพื้นที่เตรียมดินให้มันดินมีธาตุอาหารแล้วเราก็จะสามารถ ปลูกผักปลูกพืชได้เลยนะครับผม ก็เป็น จุดสำคัญจุดแรกเลยที่เราต้องทำนะครับ ก็สำหรับการเตรียมแปลงนะครับผมได้ทำไว้แล้วหนึ่งแปลงเล็กๆนะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ คือผมคุมไว้ไม่ให้แบบความชื้นมันมากเกินไปเพราะว่าฝนมันตกหนักเนาะ ฝนมันตกบ่อย คือผมก็จะขุดดินใช่ไหมครับแล้วก็ เอามูลวัวเนี่ยที่เราสั่งมาเนี่ย เทแทรกเข้าไปแล้วก็ดินกลบอีกทีนะครับ ก็คือทำเตรียมไว้อะ แล้วก็รดน้ำให้ความชื้นมัน โอเคนะครับผมจากนั้นก็เอา หาผ้าใบหรืออะไรมาคลุม สัก1 เดือนนะครับเราก็จะสามารถ ปลูกอะไรก็ได้แล้วทีนี้ ก็ถ้าพูดอธิบายไปแบบนี้เพื่อนๆอาจจะ ไม่เห็นภาพแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจครับเดี๋ยวผมจะ ทำเพิ่มอีกแปลงหนึ่งติดกันเลยนะครับผมจะทำเพิ่มให้ ผู้ชมดูเลยนะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้ทำการถากหญ้าออกส่วนหนึ่งนะครับผม คือไม่จำเป็นต้องถากออกหมดก็ได้นะครับ ก็ให้มันแบบว่าออกไปบ้างนิดนึงนะครับผม ทำง่ายๆเลย หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการขุดดินลงไปอย่างนี้นะครับผม ทำให้มันเป็นร่องลึกๆหน่อยครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้จะใช้เป็น ส้อมนะครับผม ส้อมขวน ส้อมขุดอะ ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นจอบก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครใช้จอบนะครับ ก็ควรจะขุดไปให้มันได้สักหนึ่งหน้าจอบเลยนะครับผม ขุด ลึกนิดนึงนะครับผม ก็จะทำให้ดินเราสมบูรณ์ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปขุดดินต่อเลยนะ ก็พอเราขุดได้ร่องแบบนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอามูลวัวนะครับ มาเทใส่ตรงร่องนี้ พอเราเทใส่ในร่องปั๊บ เราก็จะขุดสเต็ปต่อไปเลยนะครับผม ทำให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย ขุดเสร็จละใกล้จะค่ำแล้วครับเดี๋ยวผมรีบถ่ายแล้วกัน อันนี้จากที่ทำเมื่อกี้นี้นะครับก็1กระสอบมันจะได้ประมาณสัก4แถวนะครับ4แถวขวางแบบนี้1 2 3 4ก็ได้เยอะอยู่นะครับ สังเกตดูครับก็คือ ดินจะอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าผมขุดดินขึ้นมาใช่ไหมผมเอาขี้วัวใส่ไปในร่องปั๊บ แล้วก็ ขุดดินใหม่ไปทับขี้วัวนะครับแล้วก็ ใส่ขี้วัวแล้วก็ทับใหม่ ทำอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆก็ตามกำลังนะครับวันไหนทำเยอะทำน้อยก็แล้วแต่เลย เพราะตอนนี้หอบ อันนี้ก็ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็ทำเพิ่มมาหน่อยนึง แล้วผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับจนสุดนู่นแหละ จากนั้นเราก็รดน้ำนะครับ ก็รดไม่ต้องชุ่มมากนะครับแบบว่า รู้สึกว่ามันเปียกมากแล้วก็พอนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็น ฤดูฝนด้วยนะครับ ฝนจะตกบ่อยจริงๆไม่ต้องรดก็ได้นะครับปล่อยทิ้งไว้เลยก็ได้แต่นี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู สมมติว่าหน้าหนาวหน้าแล้งหรือยังไงเนี้ย เราก็รดน้ำให้เขานะครับ พอ ขี้วัวอยู่กับดินปั๊บ โดนความชื้นปั๊บ แล้วก็โดนความร้อนปั๊บ แล้วเขาก็จะมีความร้อนแล้วก็ จุลินทรีย์ต่างๆก็จะทำงานนะครับผม เราปลูกพืชปลูกอะไรก็จะโตดีนะครับแต่ว่า ต้องรอให้เขาแบบ เสร็จสิ้นกระบวนการซะก่อน อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมรดแค่นี้แหละพอละ เผื่อฝนจะตกอีก ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเราจะเอา ผ้าใบนะครับมาคลุม กอง ดินหมักของเรานี่นะครับ คือคุมอย่างแรก ก็คือไม่ให้ฝนตก ชื้นจนเกินไปนะครับให้มันไหลนั่น ข้างนะครับก็จะไม่เป็นไรเท่าไหร่ ถ้าตกลงตรงๆเลยเนี่ย มันจะชื้นเกินแล้วจุลินทรีย์ไม่ทำงานนะครับ อย่างที่สองก็คือ ช่วยไม่ให้แมลงอะไรต่างๆมายุ่งนะครับผมบางทีเนี่ย มูลวัวอาจจะ ยังไม่แห้งดีแล้วก็มีกลิ่นมีอะไรแรงนะครับก็จะเป็น อะไรที่ชวนแมลงต่างๆมาตอม ในดินหมักของเรานะครับผม อันนี้คือผมจะต้องหาผ้าใบมาปิดให้มิดชิดนิดนึงนะครับ กันฝนกันแมลงแล้วก็กันหญ้าขึ้นด้วย เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้เอาหญ้าออกหมดนะครับ นี่เราจะ กันหญ้าขึ้นคือ ทับไว้ให้หญ้าตายไปด้วยเลยนะครับ แต่นี่ผมมีผ้าใบแค่ผืนเดียวนะครับ ผมต้องไปหาผ้าเพิ่มอีกทำให้มันปิดมิดชิดนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการหมักดิน ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็ จะอยู่บ้านกันนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผม ก็ถ้าพอมีพื้นที่มีอะไรก็ลองปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรกินเองดูนะครับผม ก็อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านเช่าหลังใหม่นะครับ ก็จะเริ่มปลูกผัก ไปด้วยนะครับผมก็ฝากเพื่อติดตามด้วยละกันครับช่องเคลกับจีฟาร์มนะครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ